เหรอจ๊ะ แล้วแม่ไม่หิวเหรอจ๊ะ
ไม่จ้ะ คอยเอาน้ำมารดแม่ก็พอ
นี่แกทำอะไรอยู่ ว่างมากนักเหรอ ถึงได้มานั่งทำตัวหน่วยนาดอยู่ที่แปลงผักเนี่ย พี่พรวนดินอยู่จ้ะ แต่แปลกนัก แปลงผักมันมีอะไรดี ไม่มีนะจ๊ะน้องอ้าย ต้นอื่นโดนเก็บลูกไปขายหมดแล้ว ทำไมต้นนี้ยังไม่เก็บลูกไปขาย แล้วจ้ะน้องอ้าย ทำไมต้องพอ นี่ อย่าบอกนะว่า แกจะเก็บไว้กินคนเดียว ถอยไป บอกว่าให้ถอยไป อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งเด็ดลูกเดียว
ยังเร็วๆอ้าย พ่อให้มาตามมันนะไม่ได้มาทำให้มันช้าลง
พอแกอีกแล้ว เก็บให้เสร็จเลยนะ
เร็วๆเข้านางเอื้อย
จ้ะพ่อ แม่เจ็บมากไหมจ๊ะ
แค่นี้แม่ทนได้ รีบไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะสงสัยเอา
จ้ะ
ดูก่อนได้จ้า เห็นหรือยังล่ะ พี่พีทถ้านางเป็นเด็กไม่ดีจริงๆ แล้วชาวบ้านคนอื่นจะเอ็นดูนางทำไม
อ๋อลูกเอ้ย
เอื้อย
พ่อพรม
เราเหมาหมดเลยนะ พี่พีท
นี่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 แล้วก็นี่ อ่ะ
ไปแล้วนะจ๊ะ
ไม่ต้องคืน เราให้
แต่ว่า เราอย่ามาเจอกันอีกเลย
ทำไมเอื้อยถึงพูดแบบนั้น แล้วไม่เข้าใจตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ว่า
นั่นรอยช้ำนี่ เอื้อยโดนทำร้ายเหรอ
เราอย่ามาเจอกันอีกเลย ของที่ซื้อก็เอาไปได้เลยนะจ๊ะ
เอื้อยเดี๋ยวก่อน เอื้อย
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง